อาหาร ตอนเย็น ผสม รำกับหัวอาหาร กินอย่างอร่อยอร่อย แซ่บแซ่บนัวนัวหอมครับ กินอย่างเรียบร้อย อยู่แบบสบาย อากาศเย็นๆ ตอนเย็นๆ ตอนค่ำๆ อ่าอันนี้สองตัวนี้แย่งกันแล้ว ที่เราทำรางแบบนี้นะครับ ก็เพื่อที่ จะได้ มีภาชนะสำหรับใส่อาหารจะได้สะอาดนะครับ เก็บง่าย ทำความสะอาดก็ง่าย ดูบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะได้สะอาดนะครับ ถ้าเราทำ เป็นรางนะครับ เป็นรางใส่อาหารที่ที่ก่ออิฐขึ้นมานะครับ ที่ก่ออิฐขึ้นมา ใส่ มันก็จะทำความสะอาดยากนะครับ ต้องใช้น้ำต้องใช้อะไรทำความสะอาด อันนี้เราใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่ เป็นถังพลาสติกสองร้อยลิตรนะครับ ตัดแบ่งครึ่งแล้วก็มาทำแบบ เออเป็น ตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เก็บกวาดง่ายนะฮะ สบายสบาย ถ้ากินหมดแล้วก็ ทำความสะอาดครับ เอาน้ำ ทำความสะอาดแล้วก็ตากแห้งได้ฮะ อันนี้ก็คือ ภาชนะสลับใส่นะฮะ นี่ก็อีกคู่นะครับ กินอย่างอร่อยอร่อย ตัวสี เหลืองๆนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัวเลือดร้อยนะครับ โครงสร้างก็จะใหญ่หน่อย อีกตัวก็จะเป็น วัว เอฟ หนึ่ง นะครับ ลูกพ่อปีศาจแดง ครับ โครงสร้างก็สูสีกันนะครับ ยังไม่ได้ตีตาแบน ยังไม่ได้ตีเบอร์นะครับ รออยู่ อันนี้ก็ประมาณ แปดเดือนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เก้าเดือน วัว เอฟ หนึ่ง กับวัวเลือดร้อยนะครับ สูสีกันนะครับ แต่โครงสร้างของ วัวเลือดร้อยจะหนาหน่อยฮะ โครงสร้างจะหนา เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะฮะ ความหนา ความลึกนะฮะ มันจะสู้วัวเลือดร้อยไม่ได้นะฮะ อีกตัวครับ อันนี้ก็เป็นวัววัวรุ่นนะครับวัวสาว โครงสร้างก็ใหญ่นะฮะ ยังไม่เป็นสัตว์ครับ ขนาดนี้ยังไม่เป็นสัตว์ ก็ในคอกนี้ก็ผสมไปแล้วสองแม่นะครับอยู่ด้านสุดท้ายนะฮะ สองแม่ผสมแม่ไอแม่แรกก็เป็นพ่อเลือดร้อย เค เอฟ หกแปด อีกแม่หนึ่งก็ผสมเป็น ซี วาย นะครับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด ส่วน อีกตัว กำลังคิดว่าจะฝากตัวอ่อนนำไปฝากตัวอ่อนนะฮะฝากตัวอ่อนเลือดร้อย ก็ดูความเป็นไปได้อยู่นะฮะ เพราะว่าในการเอาไปฝากตัวอ่อนถ้าเราวัวเราไม่เยอะก็ต้องนำไปฝากที่ศูนย์นะฮะศูนย์ฝากตัวอ่อน ก็ต้องเดินทาง มีค่าใช้จ่ายนะฮะ นำบรรยากาศ ให้อาหารตอนเย็นๆมาฝากนะครับมาให้ ดูฟาร์มบ้านๆนะครับ มาตรฐานนะฮะ มาตรฐานกินง่ายๆอยู่ง่ายๆดูข้างบนนะครับเป็นไฟนะครับเป็นไฟ เป็นไฟไล่แมลงนะไฟไล่ไล่ยุงเดี๋ยวจะเปิดทดสอบให้ดู ฮะ นี่ฮะ เป็นไฟไล่ยุง ตอนคืนจะเป็นสีส้มๆนะครับสวยฮะ อันนี้ยังไม่ไม่มืดเท่าไหร่ ครับ ดูนะครับเป็นที่ที่แขวน ฟางนะครับที่แขวนฟาง ใครสนใจก็สั่งได้นะครับที่แขวนฟาง ทำด้วยเชือกอย่างแข็งแรงอย่างหนาทนทาน ทำแบบไร้ปมนะครับทำแบบไร้ปม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้เวลาเอาไว้ให้ ไอ ใส่ท่อนฟางเป็นก้อนๆนะครับ วัวจะได้กินดึงกินนะฮะ ฟางมันจะได้ไม่ไม่หกไม่หล่น สนใจทักมาเลยนะครับ ไอเชือกตาข่าย สำหรับใส่อาหารใส่ใส่ใส่ฟางให้วัวนะครับ กินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้วก็รอกินหญ้านะครับรอกิน อาหารสดนะครับ คงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศยามเย็นๆ